มาชมการใช้ใบงาน สื่อใบงานระบบอัตโนมัติเรื่องระบบสมการม.3 นะของม.3 ก็เขียนขึ้นมาใหม่นะเขียนมาใหม่เดิมมันเป็น5เมนูก็เอามาปรับให้มีโจทย์ด้วยมีโจทย์ระบบสมการเชิงเส้นโจทย์ปัญหานะ สมการไม่มีคำตอบมีหลายคำตอบนะมาปรับดูนะ ทีนี้ เวลาใช้งานเนี่ยขออนุญาตคุณครูวิชุนีอุตรชนนะท่านอยู่โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์อยู่สมุทรสาครใกล้โรงเรียนที่ครูเคยอยู่ เราสามารถที่จะเอามาใช้สอนได้ ในเมนูที่1เนี่ย กำจัดตัวแปรด้วยการบวกเนี่ยเราให้เด็กสังเกตยังไงสังเกต มันจะมีสมการสองสมการถูกปะมีตัวแปรสองตัว x บวก 6y เท่ากับมีเลขอะไรเอ่ย บวกกับ6เท่าของเลขอีกตัวหนึ่งเท่ากับ40เนี่ยโจทย์ถ้าเอาเลขตัวนั้นลบได้6เท่าของเลขตัวนั้นก็ได้ลบ56ถามว่าเลข2ตัวนั้นคืออะไรอันนี้ก็เป็นรูประบบสมการคือระบบจะต้องมี2สมการอย่างนี้ นะวิธีการก็ คลิกวิธีทำเนี่ยนะตั้งชื่อสมการเป็นสมการที่1สมการที่2ทำอะไรก็จะบอกระบุสมการเป็นตัวเลขนะ เอา2เอา1บวก2ถ้ามันจะบวกกันเมื่อไหร่เมื่อมีตัว สัมประสิทธิ์ตรงข้ามบวกกันแล้วจะเหลือตัวแปรตัวเดียวเนี่ยตัวนี้บวกตัวนี้ได้2เห็นไหม ตัวนี้บวกตัวนี้ก็หักลบกันเลยลบ16เอา2หาร2ข้างก็เหลือ x กับลบ8วิธีการหาตัวแปรอีกตัวหนึ่งหาตัว y ใช่ป่ะแล้วก็ลบ8ไปแทนค่า x นะแทนค่า x เนี่ยลบ8แทนค่า x ก็เอาสมการจะเหลือตัวแปรตัวเดียวบวก8สองข้างก็ได้เป็น 6y เท่ากับ48เห็นไหม 6y เท่ากับ48ตรงนี้ ได้ y เท่ากับ8นะเอา6หารสองข้างได้ y เท่ากับ8ในเวลาเราตอบเนี่ยก็เอา x อยู่หน้า y อยู่หลังแค่นี้โจทย์สามารถตั้งเยอะๆแยะเลย นะข้อไหนยากไปก็ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่ นะโจทย์มากมายถามว่าไปกี่ข้อเป็นหมื่นๆ ก็แก้ปัญหาเรื่องการเด็กลอกกันส่งการบ้านให้กันถ่ายรูปส่งตามไลน์มีต้นฉบับอยู่คนเดียวในห้อง ส่งรูปในไลน์กลุ่มพวกเอาโทรศัพท์ขึ้นมาลอกการบ้านส่งครูไม่ได้ประโยชน์ครูก็ได้ แก้หาวิธีการได้แล้วนะทีนี้ถ้าจะให้เวลาสอนเนี่ยถ้าเราใช้โปรแกรม GeoGebra เข้าไปช่วยเนี่ย จะแจ่มเลย แจ่มยังไงคือเด็กจะเห็นเป็นรูปธรรม เนี่ยอย่างนี้นะ เพราะมันสามารถเขียนกราฟได้ นะอันนี้ครู ก็ปรับตัวนี้ให้เป็น ทำนี้ เคยสอนไปแล้วนะคลิกที่กราฟนะ คลิกเนี่ยแล้วเราดูเนี่ย y axis x axis เนี่ย distance เนี่ยกำหนดเป็น1ไป เพื่อว่าจะได้เป็นตารางเป็นจำนวนเต็มจะได้ดูง่ายๆนะครับแล้ว grid นี้ก็เป็นเส้นตารางให้เป็น grid major grid basic ก็ให้เป็นอัตราส่วน1ต่อ1ล็อกกุญแจไว้นะ มันก็จะได้เป็นตัวเลขอย่างนี้ แล้วเวลาหาจุดตัดมันจะมองง่าย ครูก็พยายามให้คำตอบมันเป็นคู่อันดับที่เป็นจำนวนเต็มตลอดนะทีนี้วิธีการพิมพ์เนี่ย เราจะเขียนอะไรไม่ได้แบบอย่างเนี้ยเราจะเขียนได้แต่ใน input นะเวลาพิมพ์สมการเราพิมพ์ไปเลยนะพิมพ์อย่างนี้ อย่างข้อนี้เนี่ย 4x บวก 9 y 4x บวก 9y จะเกิดกราฟอะไรไม่ต้องไปสนใจ เท่ากับอะไรลูกเท่ากับลบ67นะหนึ่งเส้นละ เรามาดูตรงตรวจ สมการถูกไหมนี่ 4x บวก 9y เท่ากับลบ61ตัวหน้านี่คือชื่อของสมการ 4x บวก 9y เท่ากับ61อีกสมการพิมพ์ ครูชอบที่ว่าสามารถพิมพ์ตัวแปร2ตัวได้เลยนะไม่ต้องมาเขียนเป็นฟังก์ชัน 4ลบ 9y เท่ากับ59เท่ากับ59เป็นสมการที่2ทีนี้จะเห็นว่ามันเกิดเนี่ยสมการเนี่ยเราอาจจะให้มันเห็นให้เด็กเห็นก็ได้นะ ทำเป็นสี เนี่ยเราสามารถทำเป็นสีได้เนี่ยเลือกตรงนี้ทำสีได้สีน้ำเงินได้เลย อันนี้ก็ทำเป็นสีแดง เนี่ยนะ นี้จุดตัดเนี่ยก็คือ จุดตัดเนี่ยคือคำตอบของเขานี้สมการนี้อะไรเราก็สามารถแสดงเป็นสมการได้คลิกขวา ไปที่ Object Property สอน GeoGebra ไปด้วยมาดูตรงนี้หรอก value นะ มันจะมีชื่อสมการได้ อีกอันหนึ่ง ตรงนี้เราก็คลิกขวา Object Property นะแล้วก็ตั้งชื่อเป็น value ก็คือค่าสมการนั่นเอง เนี่ยสีแดงนี่ก็คือสมการข้างล่างอันที่สองป่ะ อันที่สองสีแดง ไอ้จุดที่มันตัดกันเนี่ยคือคำตอบ นะเราจะดูยังไงเราอาจจะเอาจุดมาวางตรงจุดตัดเลย วางแล้วต้องเป็นจุดสีดำนะ เนี่ยลบ1ลบ7เนี่ยเป็นคำตอบป่ะ เห็นนะครูพยายามทำให้เป็นลงตัวทุกข้อให้เป็นเศษส่วนไม่มีเศษส่วน ทำให้ลงตัวทุกข้อเพื่อให้เด็กอ่อนๆเขาทำได้ สนุกสนานการทำการบ้าน อันนี้ไม่เกี่ยว ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่ง 5x บวก 6y เท่ากับลบ42แก้ตรงนี้ได้เลย 5x 5x บวก 6y 6y ลบ42ก็พิมพ์ไปเลย42เนี่ย GeoGebra เนี่ยตรงนี้ก็อะไร x ลบ 6y อันนี้มันตัวสัมประสิทธิ์ข้างหลังมันเป็นจำนวนตรงข้ามกันแล้วก็บวกกันมันก็หายไปตัวหนึ่งถูกปะ อันนี้เท่ากับ6คำตอบก็จะเปลี่ยนไปด้วยคำตอบเป็นลบ6ลบ2ลบ6ลบ2เห็นนะสะดวกไหมเอาครูทำสำเร็จเพราะว่าโปรแกรม GeoGebra เข้ามาช่วยลบ6ลบ2เห็นปะ ตรงปะ เราสามารถที่จะเฉลยทีละข้ออะไรเฉลยทีละข้อ ในกรณีที่เรามีเด็กเป็นกลุ่มนะสมมติมีเด็กเป็นกลุ่มแล้ว12คน24คน6 4 24ก็แบ่งกลุ่มละ4คนให้ช่วยกัน นะใครเสร็จก่อนก็สมมติใครเสร็จก่อนก็เฉลยเท่านั้นไอ้กลุ่มที่4เสร็จก่อนเฉลยข้อเสร็จถูกไหม กลุ่มที่1มาทีหลัง กลุ่มสุดท้ายก็ จัดโต๊ะ <laughs> ทำช้า แข่งไปอันนี้โลโก้เนี่ยทำให้นะครับสำหรับเวอร์ชั่นอันนี้ ทำให้อาจารย์ เก็บไว้เลยใช้ได้ตลอดนะ เช่าที่ Windows ให้ใช้งานมันใช้ได้อยู่แล้วเพราะว่าจะทำ คือปีซอฟต์แวร์เมื่อปีที่ครูเคยทำประมาณเกือบ ปีเท่าไหร่39 40นี่ยังใช้ได้อยู่เลยเพราะว่า Windows สามารถที่จะ ให้มี option ให้ใช้โปรแกรมเก่าๆได้ Windows 10 เขาฉลาดนะ อันนี้ก็กลับไปเมนูอันนี้ก็กำจัดตัวแปรด้วยการลบ เนี่ยจะมีเท่ากันกับลบนะดูนะ ใช้ GeoGebra ช่วย ขยายสอนทีละข้อได้เป็น เห็นนะ ขอบคุณครูวิชุนีที่ ให้ความไว้วางใจนะเนี่ยโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์ มีหมวก อยู่ พันท้ายนรสิงห์วิทยาอยู่ใกล้โรงเรียนพิทยาลงกรณ์ พิทยาลงกรณ์นี่อยู่ในเขตกรุงเทพ อยู่เขตบางขุนเทียนติดชายทะเลโรงเรียนเนี้ยนะอยู่ห่างชายทะเลไม่ถึง2 โลมั้ง ก็อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งอธิบายเด็กได้สบายคลิกปั๊บ โจทย์ไม่จำกัดโจทย์แรนดอมขึ้นมาเรื่อยๆคือถ้ามีเด็กสัก10เด็ก10 20คนอาจารย์กดปริ้นกดปริ้นเลยตั้งโจทย์แล้วกดปริ้นตั้งโจทย์แล้วกดปริ้นตั้งโจทย์แล้วกดปริ้นจดไปเรื่อยๆกดใบละ3 ครั้งแต่เราถนัดเร็วแล้วปรินเตอร์เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้ว นะสมัยครูเล่นใหม่ๆ printer dot matrix อย่างนี้คือติดเกิดเวลาปริ้นทีหนึ่งก็จะได้แต่ละแผ่นช้ามาก อันนี้ถ้าเป็นเวเลเซอร์ก็ยังดี กดตั้งโจทย์ปุ๊บ ตั้งโจทย์ปุ๊บกดพิมพ์นะของครูจะมีแบบนี้ขึ้นมานะครูตั้งการพิมพ์ไว้ให้ดูภาพก่อนพิมพ์ก่อนนะ ตรงนี้เห็นไหม อันนี้ภาพก่อนพิมพ์จากปรินเตอร์นะเนี่ยจะดูไหมปุ่มก็จะหายไปชื่ออันนี้จะออกมาตามกระดาษ A4 เลย เด็กก็ไปทำ เด็กก็ ทำเสร็จก็เย็บเป็นเล่มเลยเพราะว่าในเรื่องนี้เอาถ้าทำสัก2 แผ่น ใบงานละ2 แผ่น แล้วแต่เวลาซ่อมเวลาอะไรก็ไม่ต้องไปนั่งออกข้อสอบเอานี่แหละให้ทำ ดีกว่าให้ซื้อของซื้อวิจบอร์ดมาแปะแล้วส่ง กระทิ้งอันนี้ก็ฝึกนะซอฟต์แวร์นี้อาจารย์ก็เก็บไว้ นะให้ลูกๆหลานๆลูกครูรุ่นหลังๆอันนี้ก็คือ หาตัวเลขมาคูณนะหาตัวเลขคูณ หาตัวเลข ค่อนข้างจะ ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงก็จะทำได้เหมือนกันแต่คำตอบจะเป็นจำนวนเต็มนะแบบเด็กอ่อนๆนะ ในจริงๆมันอาจจะตอบไปเศษส่วนก็ได้ อันนี้เวลาสอนนักเรียนนะก็ขยายเต็มจอ ขยายเต็มจอ สอนทีละ step นะตั้งยากไปหาง่ายไปหายากกับเมนูก็กดตรงนี้ โอออนนะการจะดู ปรับลูกสอนสมการก็คือนี่จะยาวหน่อย นะเนี่ยไม่หาตัวเลขบวกกันก็ไม่หมดลบกันไม่หมด เอาตัวเลขคูณเลยดูนะ อันนี้น่าสนุก นี่ยาวขนาดนี้ 5x บวก 4y เท่ากับ6 3x ลบ 3y เท่ากับลบ6อันนี้ก็ทำไงจะเอาตัวไหนหมดตัวหลังนะเอาตัวหลังหมดนะ ก็เอา3เอา3เนี่ยเอามาจากไหนแล้วเอามาจากตรงนี้นะ3คูณนี้3เพราะเห็นจำนวนตรงข้ามกันเนี่ยเอาตัวที่มันเป็นสัมประสิทธิ์คูณไขว้กันเลย3 3ก็คูณกับ 5x ได้15 3คูณกับ 4y ได้ลบบวก12 3 6 18ต่อไปก็เอา4คูณสมการที่2นะ4คูณสมการที่2ก็เป็นอะไร ก็พอเห็นว่ามันเท่ากันแล้วนะก็บวกกัน บวกกันปั๊บอันนี้ได้27อันนี้ได้อะไร ได้2ส่วน9เห็นปะอันนี้ได้2ส่วน9ตอนนี้ตอบไปเศษส่วนยากนิดนึงก็เอานี้ไปแทนเข้าใน1 9ก็เอานี่คูณนี่เอา9คูณตลอดเลย9 4 36นะ เห็นไหมลบ10มันหมดนี่ก็บวก64 36หาร ตอบ มาดู GeoGebra จริงป่ะตอบนี้จริงป่ะ เดี๋ยวขอลบก่อน Amazing แล้วกันไม่มีในโลกนะบอกนะ คุยโม้อยู่นั่นแหละแต่ไม่มีจริงๆแต่ 5x บวก 4y พิมพ์ตรงนี้พิมพ์ตรง input เนี่ย 5x บวก 4y เท่ากับ6 enter ต่อไป 3x ลบ 3y อันนี้มันแรนดอมมาเองนะตั้งแบบแรนดอม ได้สองสมการตรวจสอบสมการให้ดีเดี๋ยวมันเป็นคนละข้อนะตอบยังไม่เท่า นี่ไงผิดแล้วไหม อันนี้ 3x ลบ 3y อ๋อถูกเพราะว่าGeoGebra เขาเอา3หารตลอดให้ก็ได้เป็นอย่างนี้ นะเราก็ดู ไอ้ที่ไม่เกี่ยวลบไปก่อน เวลาทำเสร็จแล้วกด escape ลากเลย นี่คือจุดตัด คือคำตอบ นะเอา อันนี้เกือกม้านี่เอา fix to grid ก่อน แต่อันนี้มันจับได้ไหมเนี่ย อ๋อถ้าเป็นจุดดำมันใช้ได้ถ้าเป็นจุดน้ำเงินใช้ไม่ได้ นี่คือคำตอบทีนี้ตอบตรงนี้มันเป็นทศนิยมใช่ป่ะ อันนี้ก็เป็น ทศนิยมอันนี้เป็นเศษส่วนเอาเราจะรู้ได้ไงว่ามันเท่ากันก็วิธีการก็มันจะมีฟังก์ชันคำสั่ง fraction fraction แปลว่าเศษส่วน fraction point เราเอาตัว a นี่ใส่ไป นะ อาจารย์ดูนะ enter ตู้มเห็นไหมได้-9ส่วนไอ้-2ส่วน9กับ16ส่วน9เป็นคำตอบนะเท่ากับที่ครูทำให้ดู เห็นนะเพราะนั้นเวลาทำเสร็จมันในกราฟมันเป็นทศนิยมเนี่ยเราสามารถตอบไปเศษส่วนได้ตามที่เราทำด้วยมือ นะไม่ต้องกังวล อย่างข้อนี้เราสามารถเฉลยได้เลย ตอบ-3ส่วน4กับ-5ส่วน4ลองไปดูใน GeoGebra นะ GeoGebra ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย พิมพ์ไปเลย 3x แล้วเรียน GeoGebra ไปด้วย ลบ 5y 5y เท่ากับ4 4ทำบ่อยๆนะฟุตบอลเขายังซ้อมบ่อยๆมีสนามซ้อมที่เรามี โปรแกรมนี้ก็ยิ่งสบายเลย 4x คือมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ช่างมันนะเพราะว่า GeoGebra เขาจะตัดเป็น ถ้ามันหารได้ตลอดก็จะหารให้เสร็จเลย คิดให้เสร็จ นี่ได้2ถูกปะ ตรงนี้ได้2 enter เรามาดูสมการถูกไหม 3x ลบ 5y แล้วก็4 cx นะนี่ก็ เอา2หารตลอดก็ 2x ลบ 2y เท่ากับ1ก็ตอบเท่านี้ เห็นนะ ตรงเป๊ะนะจะกี่ข้อกี่ข้อเป็นหมื่นเป็นแสนข้อก็ตอบเท่ากัน นะ นี่ โอเคนะ กับเมนู ไม่มีคำตอบหลายคำตอบไม่มีคำตอบมันเป็นไงไม่มีคำตอบยังไง เฉลยเลยดีกว่าอันนี้มันจะตอบเป็นอย่างนี้ ในกรณีที่มันตอบมันมีตอบลบกันหมดเลยเนี่ย x ก็คือ x เวลาจะตอบเนี่ยเราตอบเป็นคำตอบเป็นสมการกันเป็นสมการเดียวกันนะสองอันเนี่ยมันจะทับกันเส้นมันจะทับ รูปสมการจะตอบ x นะ หา x ถ้าหา y ก็เอา x ไปแทนค่าก็หาว่า y เอา x ไปแทนค่า นะ เอา x ไปแทนตรงนี้วิธีการทำก็คือย้าย x ไปแล้วเขียน y ในรูปของ x อย่างนี้ ก็ไปสอนในกระดานเราเองนะ ไอ้นี่สมการไม่มีคำตอบดูสองอันเราจะเช็คยังไงอ่ะดูนะ เด็กจะงง ถ้าสมการไม่มีคำตอบเนี่ยสมการมันจะเป็นสมการเดียวกันดูนะอันนี้เป็น7x ลบ 9y เท่ากับลบ3ครูให้สมการนี้เป็นสี แดงแล้วกัน อีกอันหนึ่งเป็น63ลบ81 63x ลบ81เท่ากับลบ27อ๋อเดี๋ยวนะ 63x ลบก่อน 63x ลบ 81y 63x ลบ 81y เท่ากับลบ27ตู้เนี่ยสมการมันจะทับกัน นะถ้าเราปิดตรงนี้มันจะเป็นสมการสีดำถ้าปิดตรงนี้สมการสีแดงสมการมันทับกันมันจะตอบอย่างนี้สมการทับกันมันจะออกเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์อย่างนี้บอกเด็ก เวลาถ้าจะตอบก็ เขียน x ไปแล้วก็ย้าย x ไป แล้วก็เอาสัมประสิทธิ์ของ y ไปหาร นะก็จะตอบอย่างนี้ แล้วอย่างข้อนี้ ข้อหนึ่งเนี่ยถ้าเอา y มาอย่างนี้ก็เป็น 9y ใช่ป่ะ 7x บวก3เอา9ไปหารก็อยู่ในรูปอย่างนี้เนี่ยคือค่าของ y นี่คือค่าของ x ถ้า x เป็น1 y ก็เป็น10ส่วน9นะ x เป็น2 y ก็จะเป็นเท่าไหร่17ส่วน9อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะเป็นจุด ที่ทับกันเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นคำตอบของระบบสมการก็คือจุดที่เส้นมันตัดกันเอามาดูข้อนี้ ดูข้อนี้ข้างบนนี้เป็นอะไรเขาบอกว่าสมการนี้ไม่มีคำตอบถูกป่ะ สมการไม่มีคำตอบคือมันไม่เกิดการทับกันของเส้นอันนี้ก็ 9x นะครับครูเขียนเลยดีกว่า 9x ตรงนี้ 9x บวก ใบงานครูเป็นหมื่นเป็นแสนข้ออะไรไม่รู้ต้องมันลอกกันไม่ได้หรอกเด็ก ถ้าเป็นหนังสือเนี่ยคนเก่งทำแล้วก็ส่งไลน์ให้เพื่อนลอกโอ้โหสบาย ไม่ต้องเกิดการเรียนรู้ นะเลขเราถึงด้อย เด็กแค่ลอก ถ้าทำได้ด้วยตัวเองฝึกบ่อยๆนะใบงานมีไม่จำกัดนะ อาจารย์ก็ใช้ในรูปนี้มีโลโก้ให้โรงเรียนเกิดว่าเรา เกษียณไปแล้วเราก็ยกให้โรงเรียนหรือย้ายอ่ะยกให้โรงเรียนไปเลยเป็นอนุสรณ์เคยอยู่โรงเรียนนี้มีโลโก้โรงเรียนอยู่มีชื่อเราอยู่ ไม่แพงหรอกค่าเขียนก็เขียนเป็นแสนนะเขียนโปรแกรมอ่ะ ตรงนี้ นี่ไง เห็นป่ะมันเป็นสมการมันไม่เกิดการตัดเพราะฉะนั้นสมการไม่มีคำตอบเห็นป่ะ ระบบสมการมันไม่มีการตัดของเส้น มันจึงไม่มีคำตอบโอเคไหม ต่อไป อันนี้เป็นเมนูที่5แล้วต่อไปเมนูที่6โจทย์สมหาสมการเชิงเส้นโอ้โหอย่างนี้ นะ เยอะแยะเลย โจทย์เยอะแยะเลยนะครับ กว่าจะเขียนได้ใช้เวลาหลายเดือน บอก ถ้าขายบอกว่าแพงงั้นคุณทำงานเดือนละ500-600คุณยอมทำไหม เดือนนั้นได้เป็นหมื่นๆในครูเขียนจริงๆเนี่ยเป็นโปรแกรมหนึ่งเป็นแสนนะบอกนะ เนี่ย อันนี้ก็บอกว่า ให้จำนวนทั้งสองเลยจำนวน สองจำนวนถ้า7เท่าของจำนวนแรกนะ7เท่าจำนวนแรกคือ 7x บวก9เท่าของจำนวนหลังเท่ากับ104ตรงๆแล้วเนี่ย และผลบวกของ2จำนวนเท่ากับ74เนี่ย x บวก y เท่ากับ74ประโยคสัญลักษณ์ก็อย่างนี้นะ นะไหมสองจำนวนบวกกัน74นะเอาทีนี้ลองดูนะถ้าเราทำให้มันสัมประสิทธิ์มันเท่ากันไงเอาสมการที่2เนี่ยคูณด้วยสมการไอ้คูณด้วย9 2นะก็จะได้เป็นตัวหลังเท่ากันก็ได้อย่างนี้ ใช้1กับ3นะครับก็เอา1ลบ3 1ลบ3ก็ได้เป็นตัวนี้ลบตัวนี้ติดลบนี้ลบนี้หมดตัวนี้ลบตัวนี้ลบ62นี่ได้ตัวแรกก็เท่ากับ31ก็แทนค่าเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นจำนวนทั้งสองคือ31และ43อย่างเงี้ย นะโจทย์เยอะแยะเนี่ยเป็นถุงใส่เหรียญมีเหรียญบาทเหรียญ10 บาทอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนี่ นะเป็นแรนดอมมันเป็นภาษาอันนี้ครูคิดได้ทีหลัง นะครับอันนี้ก็จะถูกเนาะไอ้แพงไม่จัดว่าแพง ซื้อแกงได้10 ถุงนะ โอเคนะกับข้าวซื้อกับข้าวได้10 ถุง10 กว่าถุง เอากลับเมนูอันสุดท้ายละเดี๋ยวนะครับใช้ determinant เนี่ยครูเรียนมาตั้งแต่ สมัยโบราณอยู่ม.3มาเรียนแล้วก็ทำนี้ เอาสัมประสิทธิ์เนี่ยมาลงก่อน4ลบ1 2ลบ6นะครับ แล้วก็ คูณไขว้เลยอันนี้คูณนี้อันนี้คูณนี้ลบกัน นะอีกอันหนึ่งก็เอา x ออกเอาตัวนี้มาใส่แทน ดูนะเห็นไหมเอาตัวนี้เอาค่าคงตัวมาใส่ตรงตำแหน่ง x แล้วคูณไขว้ ง่ายง่ายๆเนี่ยค่า x ก็คือเอาตัวเนี้ยลบ52หารด้วยจำนวน เห็นนะ เนี่ย ตอบแล้ว เรามาตอบตัวนี้จริงไหมลองดูใช้ GeoGebra นะครับอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วฮะอีกนิดเดียวครับ ก็ GeoGebra มานะครูจะ พิมพ์เลยตรงนี้คลิกเลย cx ลบ y cx ลบ y เท่ากับ8 4ลบแล้วก็8 2x ลบ 6y เท่ากับลบ4 2x ลบ 6y เท่ากับลบ4นะครับกดจุดตัดตรงนี้เห็นไหมจุดตัดตรงนี้เราหาเอาจุดมาใส่เลย เป็นจุดสีดำนะแต่จุดสีน้ำเงินเนี่ยไม่ได้นะ เนี่ยตรงนี้นะ 2.6 เราก็ตอบเป็นเศษส่วนดินะ ก็ทำงี้ fraction take point ตอบจุดแล้วก็เอาจุดแหลกจุด A หาจุด A มาใส่ ตู้มตอบ26ส่วน11กับ16ส่วน11เห็นปะตรงเป๊ะ ไม่ต้องกลัวว่าผิดนะใช้โปรแกรมระดับโลกสำรวจ นะครับสนใจก็ทักมาไม่แพงหรอกเนี่ย เขียนค่าเขียนเป็นแสนแล้วขายเป็นหลักร้อย สวัสดีครับ ก็เดี๋ยว